สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนนะคะ เพิ่ม Logo กิจการในแบบฟอร์ม แล้วก็ ว่าทำยังไงค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มที่ระบบขายนะคะ เข้ามาที่ระบบขายค่ะ นี่อันนี้จะเป็นการออกแบบฟอร์มนะคะ มาที่ขายสดนะคะ ขายสด นี่ทุกคนเห็นทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ Print Form Design นะคะ ตรงนี้เราจะเข้า Print Form Design ค่ะ แล้วก็กดบวกออกแบบรายงานนะคะ นี่ ถ้าเข้ามาอย่างนี้มันคือจะไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เพราะงั้นเราจะต้องโหลดเอกสารนะคะ โหลดตัวอย่างเอกสาร นี่มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราจะเพิ่ม Logo นะคะ เป็น Logo ของกิจการนะคะ คลิกไปสองครั้งนะคะ แล้วก็จะอัปโหลดนะคะ เราอัปโหลดตรงเป็นรูปบริษัทก็ได้เลยนะคะ เพราะเราใส่ไปแล้ว มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แล้วกดกากบาทนะคะ นี่มันจะขึ้นเป็นหน้าเราแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ถือว่า เสร็จสิ้นแล้วค่ะ เราก็จะกดเซฟนะคะ ยืนยัน นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นแบบฟอร์มใบกำกับภาษีของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ